ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Special EP ของ AfterTaste นะครับ คือวันเนี้ยผมมีปัญหาอยู่อันหนึ่งก็คือผมมาขับ Honda Jazz ปี 2014 ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยไอ้ปุ่ม Push Start เนี่ย ปกติ Honda Jazz รุ่นใหม่ๆ หรือ Honda เนี่ย ไอ้ปุ่มเนี้ยเราไม่สามารถใช้กุญแจอื่นไขได้ใช่ไหมเราต้องมีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัว แล้วก็กดปุ่มไปเพื่อ start ใช่ปะแต่คราวเนี้ยผมเจอปัญหาว่ากดแล้วมันต้องกดหลายทีมากกว่าไฟมันจะเข้า แล้วก็ไม่ใช่ที่แบตเตอรี่หมด เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับมาดูตรงนี้นิดนึง ถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยไอ้หน้าจอตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่าเป็นแบบรูปแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นรูปรีโมท แต่คราวเนี้ยสัญลักษณ์ที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์มุมนี้นี่นี่นี่นะครับหายไปแล้ว push start เนี่ยกับตัวกุญแจนะครับมันไม่ sync กันมันน่าจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วคราวนี้ผมก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้ แต่ว่าปรากฏไปที่ศูนย์เนี่ยราคามันประมาณ 800 บาท แล้วก็ถ้าบวกค่าแรงอีกก็เป็นพันกว่าบาทไอ้ค่าอะไหล่มันไม่ได้เท่าไหร่นะประเด็นคือมันรอนานมาก คือเราต้องไม่จ่ายเงินแล้วก็ต้องรอแบบหลายชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้เปลี่ยน วันนี้ก็เลยลอง search ใน YouTube ซิว่า Honda Jazz อะรุ่นเนี้ยถอดยังไงเผื่อว่าเราถอดมันทำความสะอาดได้อะไรประมาณนี้ วันเนี้ยก็คือถอดแล้วสำเร็จแล้วก็คือสามารถกดใช้ได้ปกติแล้วเนี่ยคือกด1ครั้งก็ไฟติดแล้วก็กดดับได้ปกติแล้วก็วันนี้ก็เลยจะอัดคลิปลงไว้ใน YouTube เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับที่มี Honda Jazz แล้วแบบไม่รู้มันจะแกะยังไงอะไรเงี้ยผมว่าไป search แล้ว Honda HRV อ่ะมีหรือ Honda รุ่นแบบ Fit อ่ะมีแต่ว่า Honda รุ่น 2014 เนี่ยไม่มีก็เลยอันนี้จะมาแชร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็แกะเกินไปเยอะเหมือนกันบางจุดเนี่ยอาจจะไม่ต้องแกะก็เดี๋ยวเราจะประกอบคืนก่อนแล้วก็เพื่อนๆไปย้อนรอยเอาแล้วกันเพราะว่าผมอ่ะก็ไม่อยากแกะแล้วถอดใหม่อีกรอบนะครับมาดูกันตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม push start นะครับไอ้ปุ่ม push start เนี่ยมันจะมีแง่ง2แง่งตรงนี้แง่งนี้กับแง่งนี้นะครับวิธีการก็คือแล้วก็มีสายไฟตรงนี้วิธีการก็คือเราถอดอันนี้ออกมาใช่ป่ะพอถอดมาเสร็จเนี่ยมันจะมีแง่งตรงเนี้ยนะครับแง่งตรงเนี้ยนะซึ่งมันมี4มุมเลยแล้วเพื่อนๆก็ถอดออกมาซึ่งข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert ภาพไว้ให้แล้วกันซึ่งอันเนี้ยพอถอดออกมาแล้วมันจะมีเหมือนเป็นหน้าทองเหลืองอยู่อะไอ้หน้าทองเหลืองเนี่ยเราก็เอาเหมือนยางลบอะลบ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 ไปแล้วก็เอาผ้า
ยางลบอะไรคะ
ยางลบธรรมดาเลยครับยางลบดินสออะแต่ว่าลบเสร็จเนี่ยให้ทำความสะอาดให้ออกให้หมดนะอย่าให้มันเหลือขุยไว้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เอามาประกอบกลับเท่านั้นเอง วิธีการก็คือใส่เข้าไปตรงนี้มันจะเป็นพินนะพินเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วครับว่ามันต้องให้ตรงรูอะเราก็ใส่ไปเลย ให้มันดังแคกนิดนึง เนี่ยดังแคกแล้วแสดงว่าแน่นแล้วแล้วเราก็สวมเข้าไปตรงนี้ แต่จริงๆอ่ะตอนถอดเนี่ยคล้ายๆกันนะแต่ว่าให้ดูก่อนเนี่ยมันมี2แง่งนี้ใช่ป่ะตอนถอดเนี่ยคุณต้องเอามือล้วงเข้าไปข้างในตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรูไม้ใช่ป่ะผมไม่แน่ใจรูไม้ป่ะน่าจะรูไม้แหละ เนี่ยล้วงเข้าไปใต้ตรงเนี้ยมันจะล้วงเข้าไปถึงในรูนี้พอดี เนี่ยล้วงเข้าไปตรงนี้ กับอีกมือนึงครับล้วงมาที่รูนี้ ก็คือคุณต้องแกะตรงนี้ออกมาก่อนอีตรงที่เป็น power supply ทั้งหลายเนี่ยรู HDMI ที่มันเชื่อมกับจอ ล้วงเข้าไปข้างในนี้ ซึ่งมันก็มือเราอ่ะมันจะล้วงลำบากนิดนึงแหละแต่ว่าล้วงเข้าไปถึงครับล้วงเข้าไปแล้วก็ปลดสลัก2อันเนี้ย แล้วก็ดันไอ้รูเนี้ยออกมามันไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะทะลุออกมาได้เลยนะครับแล้วก็วิธีประกอบกลับก็คือแค่ดันเข้าไปเฉยเห็นไหมมันก็จะดังแคก นะครับก็เหมือนเดิมเห็นไหม เนี่ยมันก็ใช้ได้ปกติโอเค แล้วคราวนี้วิธีการเพื่อนๆก็ไปดูแบบเทนเน็ตนะทำแบบย้อนกลับ <laughs> ย้อนกลับเอาเองแล้วกันผมทำเกินมาหลายอันอะในคลิปของฝรั่งเนี่ยมันบอกว่าให้ถอดอันนี้ด้วยให้ถอดเครื่องเสียงด้วยแต่ผมมองว่าไม่จำเป็นเลยไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องถอดเลยอ่ะคือข้างบนแอร์ครับไม่ต้องไปแตะเลยนะเพราะว่าของ Honda Fit อ่ะมันจะต้องถอดเพื่อที่จะยกไอ้เครื่องเสียงออกแล้วมันจะได้สอดมือเข้าไปตรงนี้ได้แต่ว่าพอมันมาดูหน้างานเองแล้วอะไม่จำเป็นเลย อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้เพราะว่าไม่ได้ถอดแล้วก็ส่วนอันนี้วิธีการก็คือเวลาเราจะประกอบตรงนี้ครับต้องเอาไอ้ตัวนี้กลับมาที่ไปโซนอื่นก่อนเพื่อไม่ให้มันหลบมือเราก็ด้วยการหา จริงๆก็ใช้กุญแจมันก็ได้ แล้วก็กดลงไปแล้วก็เลื่อนไปให้สุดครับมันจะได้ไม่ขวางเราแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป คือก็อย่าลืมนะเพื่อนๆเอาไปทำย้อนกลับนะครับ ก็ง่ายๆอ่ะคือใส่เข้าไปให้มันตรงร่องที่มันเคยอยู่อ่ะถ่ายรูปไว้ก็ได้
A few moments later.
ได้แล้ว แล้วมันจะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีน็อตเนี่ยน็อตประมาณเนี้ย ตัวเนี้ยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงแค่ตรงเนี้ย ที่รูที่ผมชี้ให้ดูนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะจาก power outlet นะครับข้างบนเนี่ยมันจะมีน็อตรูน็อตอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่นิ้วชี้ผมชี้อะครับแต่ว่า ในคลิปมันน่าจะมองไม่เห็นเลย ก็แค่ สวมเข้าไป วิธีการแกะเนี่ยตอนแกะครับให้แกะตรงนี้ก่อนเริ่มที่ตรงนี้ข้างล่างนะครับเริ่มข้างล่างแล้วดึงตรงนี้ออกมา ดึงออกมาตรงนี้ดึงออกมาปุ๊บแล้วข้างบนมันจะค้างอยู่แล้วก็เราไขน็อตแล้วมันก็จะหลุดออกมาเลยครับ วิธีประกอบกลับมันก็จะง่ายกว่าหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าตอนถอดครั้งแรกอ่ะมันจะแข็งๆหน่อยนะครับนี่นะครับน็อตตัวนี้เห็นปะพอผมประกอบเสร็จแล้วอ่ะน็อตตัวนี้ก็จะเข้าไปที่เดิมแล้วก็ตรงนี้ก็จะสนิทเหมือนเดิมไม่มีอะไร นะครับตรงนี้แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วแล้วข้างบนเนี่ยไอ้ที่ผมถอดผิดเนี่ยก็เผื่อว่าใครอยากถอด เล่นๆตรงนี้ก็คือเป็นแผงแอร์แหละแล้วมันก็จะมีร่องตรงนี้ร่องตรง3ตัวเนี้ยจะถอดยากที่สุดนะครับให้ดึงจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะเลาะออกง่ายหน่อยแล้วค่อยไล่มาตรงนี้ตรงนี้มันจะต้อง คือแง่งมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมดึงสหักเลย เนี่ยมันเป็นร่องแง่งแบบเนี้ย เนี่ย พอมันค้างอยู่เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นแง่งอยู่ตรงเนี้ย เราก็หา อะไรเนี่ยดันนิดนึงดันปุ๊บมันก็จะหลุดทีละล็อกทีละล็อก แต่ตอนแรกอะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไงก็ฝืนดึงไป ก็เลยหลุด เหมือนเดิมตอนประกอบเนี่ยมันก็คือต้องเริ่มจาก จุดถอยหลัง เหมือนเทนนิสเลยอะเนี่ยก็แค่ประกอบคือพยายามตรงนี้ให้ลงร่องก่อนไอ้สามร่องเนี้ยมันจะมี3อันใช่ปะให้ลงร่องก่อนครับแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาเวลาถอดก็ไล่ถอดจากที่นี่ถอดจากตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะไปทำให้มือเราเข้าได้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะมีคลิปล็อกอยู่แล้วค่อยๆไล่ออกมาแล้วก็พอมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้จะดึงยากตรงเนี้ยครับ คือถ้าไม่มั่นใจไปศูนย์ดีกว่าแต่ว่าผมว่ามันทำง่ายไงแล้วมันไม่ต้องถอดอันจริงๆอันเนี้ยก็อันนี้ ก็ตอนแรกไม่รู้ เข้าแล้ว อันนี้ระวังนะครับ ตรงนี้ แง่งตรงนี้หักง่ายเนี่ยของผมหักตรงนี้ไปแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยไม่ต้องถอดบริเวณเนี้ยไม่ต้องถอดใดๆ อันเนี้ย ก็คือมันเป็นกรอบของมันเฉยๆครับ ก็แค่ดึงออกมาไม่มีอะไร เนี่ย นะเวลาดึงก็ดึงแบบนี้ออกมาเฉยๆมันจับง่ายอยู่อันนี้ไม่น่าถอด ให้ดันออกมา อันเนี้ยจะเป็นโซนที่เราต้องถอดแล้วเพื่อที่เราจะไล่ลงมือตรงเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปตรงนี้ได้เนาะก็คือสรุปว่ามีตรงเนี้ยที่ต้องถอดกับตรงเนี้ยแค่นี้เอง คือผมไปถอดนี่ถอดนี้ แล้วก็ไปถอดน็อตตรงนี้อีกจริงๆไม่ต้องถอดนะเนี่ยตรงเนี้ยที่ต้องถอดอะแต่ตรงเนี้ยดึงง่ายอยู่นะ ตอนดึงอันเนี้ยดึงออกง่ายอยู่
ดึงตรงไหนวะ
มันจะมี คือตรงเนี้ยมันจะมีร่องอยู่เห็นปะเนี่ยเวลาประกอบเนี่ยดูไอ้คลิปมันอะให้มันตรงกับร่องที่มันควรจะอยู่อะ
เออ
ก็เนี่ยให้มันลงล็อกอะ เนี่ย แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลยเย่ แค่นี้เองอ่ะก็คือสรุปนะครับทุกคนสรุปนะเราอ่ะจอดรถก่อนใช่ป่ะ แล้วก็เอาอันเนี้ยไอเบรกมือเนี่ยมาที่ยาตัว S ก่อนเพื่อที่จะเราจะได้ทำตรงเนี้ยได้สะดวกใช่ป่ะแล้วเราก็เริ่มถอดตรงเนี้ยก็คือดึงตรงนี้เลยใต้พวงมาลัยดึงอันนี้ออกมากึก พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยมือของเราจะพยายามเลื้อยเข้าไปแถวๆนี้ได้แล้ว แล้วก็อย่างที่สองก็คือให้ถอดตรงนี้นะครับก็คือจะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งคลายน็อตก่อน แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาโดยการเริ่มจากข้างล่างนะครับเริ่มจากข้างล่างตรงนี้มันจะดึงออกมาก่อนได้แล้วข้างบนอ่ะมันถึงจะถอดหลุดออกพอหลุดออกมานี้พอถอดน็อตเสร็จปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาได้แล้วมือเราจะล้วงเข้าไปตรงนี้สองข้างได้แล้วไม่ต้องไปเข้าศูนย์ราคาแบบพันกว่าบาทไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยฟรีทุกอย่างแต่ว่าระวังแค่คลิปล็อกมันหักเฉยๆก็อันนี้ฝากไว้ใน YouTube นะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนใน YouTube เพราะว่าใน YouTube เนี่ยไม่มีแน่นอน Honda Jazz รุ่นนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ไงก็ฝากติดตามรายการ AfterTaste ไว้ด้วยละกันทั้งใน Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ